ท่านครับ
อาจารย์ครับช่วยกรุณาอธิบายให้ฟังหน่อยเขาบอกว่าเอ๊ะตอนนี้เท้งนั่งห่างอนุทินแล้วเอ่อสิริกัญญาก็มาอะไรก็มาอาจารย์ช่วยกรุณาอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ตัวโพลนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โพลภาคกลางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานเนาะ
ใช่ครับที่
ก็จะมีภาคภาคเหนือภาคอีสาน
ใช่ครับบอกเท้งนำเท้งนำฮะ
นะครับ ครับผมก็ถามว่าเท้งนำไหมก็ถือว่าก็เท้งนำนะแต่ว่า
ฮะ
เท้งก็จะนำในในภาคเหนือเนาะ ภาคอีสานรู้สึกจะเป็นอนุทินนำแต่ก็นำไม่เท่าไหร่นะห่างกันนิดหน่อย
ครับ
นะครับนะ
อ่า
ในภาคอีสานเนี่ยที่ทำมานะครับก็ คนส่วนใหญ่ก็บอกว่าหนึ่งในสามเนาะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็หาคนเหมาะสมไม่ได้
อืม
นะครับจากนั้นก็ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลนะ
อืม อืม
แล้วก็ไปเป็นคุณเท้งที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเปอร์เซ็นต์มันห่างกันนิดเดียว
ครับ
ห่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะหมุนไปในทางเดียวกันก็คือบอกว่ายังหาคนเป็นนายกไม่ได้ก็คือง่ายคือเขาเบื่อสสในสภากันไม่รู้จะเลือกใครเป็นนายกดี
อืม
นะครับหนึ่งในสามก็เลยบอกไม่เลือกใครเลยแล้วกันนะครับในขณะที่ คนเลือกคุณเท้งเนาะ ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมก็คือกลุ่มเด็กรุ่นใหม่นะสิบแปดถึงยี่สิบห้านะครับแล้วก็กลุ่มพวก
อืม
นักเรียนนักศึกษานะครับนอกนั้นก็จะมีอันดับถัดๆมาเช่นคุณชัยเกษมคือตอนเก็บข้อมูลตอนนั้นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยยังยังยังไม่เปลี่ยนเนาะยังเป็นอดีตนายกอุ๊งอิ๊งอยู่นะครับแล้วก็คะแนนก็เลยเทไปที่คุณชัยเกษมประมาณ
ครับ ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่มาแรงแซงทางโค้งนิดนึงนะหลังจากเปลี่ยนหัวหน้าพรรคแล้วก็คือคุณอภิสิทธิ์จากพรรคประชาธิปัตย์
อ่า อืม
ก็พุ่งขึ้นมาทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน ในภาคอีสานนะครับแล้วก็ตามด้วยผู้หญิงหน่อยเนาะอีกประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี พลเอกรังสีไม่รู้ท่านเรารู้จักว่า พลเอกรังสี
เสียงมาดีมากครับพลเอกรังสีแกก็ลุ้นดีนะครับโอ้โหมามามา
ก็โอเคนะพลเอกรังสีแกมา
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
ก็จริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่หรอกนามกุลในกิติยานซึกเนี่ยเนาะ
อืม ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีคนติดตามเยอะพอชอบพูดเรื่องการเมือง ก็มา สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวสำหรับพรรคแกสำหรับแกนะครับนะแล้วจากนั้นก็จะเป็นพลเอกประยุทธ์นะยิ่งยังมีคนยัง
ครับ
เลือกพลเอกประยุทธ์อยู่ยังคงหวังให้พลเอกประยุทธ์กลับมาซึ่งความเป็นจริงก็คงกลับมายากแล้วนะครับก็ประมาณ
อืม ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ไปที่คุณพีรพันธ์ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของบุคคลในอีสานพอไปถึงพรรค ก็ประชาชนก็มา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่ง
อืม
นะครับในขณะที่คนที่เลือกพรรคประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ สิบแปดถึงสามสิบห้า
ครับ
นะซึ่งถามว่าพรรคประชาชนได้เยอะไหมอันดับหนึ่งเนี้ย ก็ผมถือว่ายังได้ไม่เยอะนะเพราะเมื่อก่อนการเลือกตั้งปี
ครับ
หกหก นะครับเคยได้ทะลุถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในอีสาน
โอ้โห
ตอนนี้เหลือเพียงแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงมา
โอ้โห
พอสมควรทีเดียวลดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันดับสองแน่นอนครับก็คือยังไม่สนใจใครเลยหาหาพรรคการเมืองเหมาะสมไม่ได้ก็มีถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
คนที่ตอบคำถามนี้ส่วนใหญ่ก็รุ่นผมนะครับพวกอายุ
ครับ
สามสิบหกถึงห้าสิบเก้า พวกเจ้าหน้าที่รัฐแรงงานพ่อบ้านแม่บ้านต่างๆนะครับ
อืม
อันดับสามพรรคพรรคเพื่อไทย
ครับ
ในสามเพื่อไทยยังมีคะแนนอยู่
ครับ
นะครับก็มีอยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ คนเลือกส่วนใหญ่ก็เป็น หกสิบ อายุ หกสิบ ขึ้นนะครับ
ครับ
ว่าคะแนนลดลงไหมจากการก่อนการเลือกตั้งเมื่อปี หกหก ลดลงเยอะเลยครับ
ครับ
ตอนนั้นอีสานเคยได้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเหลือ สิบหก หายไปถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ก็พรรคเพื่อไทยก็คะแนนก็ร่วงไปพอสมควรทีเดียว
ครับ
นะครับนะก็ส่วนภูมิใจไทยอันนี้ก็อาจจะยิ้มได้
ครับ
เพราะก่อนหน้านี้เคยได้ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะตอนนี้ทะลุถึง
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวในภาคอีสานนะครับอันนี้ก็คือ
อืม อืม
ก็คือส่วนใหญ่คะแนนของภูมิใจไทยจะได้มากๆก็แถวบุรีรัมย์มหาสารคาม
อืม
นะครับอันนั้นก็คือ ภาคอีสาน
ฮะ
นะครับพอมาภาคเหนือล่าสุดโพลเมื่อวานนี้นะครับ โพลเมื่อวานนี้ก็ สูงสุดเลย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ภาคเหนือ
อืม
หาคนเหมาะสมเป็นนายกไม่ได้
โอ้โหอันดับหนึ่งเลยนะครับ
เขาพูดไงคือ คงจะเบื่อเบื่อคนที่อยู่ในสภาทั้งหลายพวกนี้นะ
อืม ครับ
ไม่มีใครน่าสนใจไม่อยากได้ใครสักคนเป็นนายกนะครับก็ประมาณหนึ่งในสาม
ครับ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ รองมาก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเท้งนะครับคุณเท้งก็ขึ้นนำนะครับ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับคนเลือกคุณเท้งส่วนใหญ่ก็จะคงเป็นกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ สิบแปดถึงสามสิบห้า นะครับนะแล้วก็นักเรียนนักศึกษา
ครับ
นะครับส่วนคนถัดมาก็เป็นคุณอนุทิน
ครับ
นะครับก็อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคนเลือกอนุทินส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนหกสิบ นะครับพอถัดมาก็มาแรงๆหน่อยก็คุณพิสิทธิ์ก็ยังก็มาดีนะคุณพิสิทธิ์ก็จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในอีสาน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในภาคเหนือด้วยเช่นเดียวกันแล้วคุณหญิงสุดารัตน์ก็ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ในภาคเหนือเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับทีนี้พอมาถึงถัดมาคุณจุลพันธ์เนี่ยได้ สามเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ตอนนี้ตอนเราเก็บข้อมูลน่ะมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวครับระหว่างการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะครับก็คือก่อนการเปลี่ยนสองวัน
อืม ครับ
แล้วหลังการเปลี่ยนสองวันฉะนั้นชื่อมันจะมีหมดเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุณจุลพันธ์หมอชลน่านนะครับคุณจตุรนต์คุณชัยเกษมแต่ถ้าเอาชื่อคนแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยทั้งหมดรวมๆกันแล้วก็อยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
เท่ากับอีสานแหละประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับนอกนั้นก็จะมีชื่อพลเอกรังสี สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณจุลพันธ์คุณเอกประยุทธ์ก็ได้มาคนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ที่แถมมาคนนึงสุดท้ายเลยตอนนี้มีเปอร์เซ็นต์แล้วครับคือดรเอ
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เออเอฮะ
นะครับอันนี้คือหกคนนะครับนะพอมาถึงพรรคท่านวรวิทย์
ครับ ครับ
พรรคเนี่ยสูงสุดเลยคนยังไม่สนับสนุนพรรคการเมืองเลยเลยมีถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ โอ้โฮ
ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มคนรุ่นผมเนี่ย สี่หกถึงห้าเก้ารุ่นผมเป็นแบบ
ครับ
นะมันก็สู่วัยทองตัดสินใจยังไม่ได้สักที <laughs>
ครับ
แล้วก็สี่หกห้าเก้าก็เป็นคนรุ่นนี้นะครับก็ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นอกนั้นก็พรรคประชาชนก็ไล่ๆกันเลยประมาณยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เหมือนกันห่างกันเป็นทศนิยม
ครับ ครับ
นะครับนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มคนอายุสิบแปดถึงสามสิบห้าถึงสี่สิบห้าที่เลือก
อืม อืม
ถามว่าคะแนนลงมาไหมลงมาเยอะเลยครับ เมื่อปีหกหกเคยได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเหลือแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับคนเลือกส่วนใหญ่ก็จะมาจากภาคทำงานภาครัฐเอกชนพวกนักเรียนนักศึกษาต่างๆนะครับ นอกนั้นแล้วก็จะเป็นพรรคเพื่อไทยตามมาอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งคนเลือกส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนหกสิบขึ้นนะครับแล้วก็คะแนนลงเยอะไหมลงเยอะเลย เคยได้ภาคเหนือถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงมา เยอะเหมือนกันลดมาประมาณเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนพรรคภูมิใจไทยแน่นอนก็มาอันดับสี่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
จากที่เคยได้ไปแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าถือว่าน่าจะยิ้มได้สำหรับนายกอนุทินนะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหัวเฉลี่ยเหลือเกินนะครับรู้สึกจะประมาณนี้รวมไทยสร้างชาติยังมีคะแนนอยู่ครับในภาค
ครับ
ภาคเหนือเนาะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่รองลงมาก็จะเป็นพรรคเศรษฐกิจของพลเอกรังสีอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แน่นอน
ครับ อืม
นะครับพรรคลุงป้อมยังคงมีคะแนนอยู่ที่ภาคเหนืออีกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับอันนั้นคือโของกระแสการเมืองภาคอีสานและภาคเหนือที่ทำมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ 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 อาจารย์ครับ อาจารย์ทำโพลหรือเปล่าครับว่า เอ่อ ตัวนายกจะยุบสภาก่อนกำหนดที่ได้ประกาศไว้
เราไม่ทำครับไม่ทำไม่ทำอันนั้นเราไม่ทำเพราะตอนนี้ตอนนี้ เรามันใกล้ใกล้สู่โหมดเลือกตั้งแล้วผมจะไล่ไปทีละภาค ก็จากภาคอีสานภาคเหนือเดี๋ยวก็ไปภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้แล้วก็กทมไล่ไปทีละภาคเลยครับ
อ๋อครับ อืม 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 ครับ
ตรงนี้ไล่ตามภาค
ครับ ครับ แล้ว อ่า อย่างพรรคที่มาใหม่ อย่างพรรคเศรษฐกิจของพลตรี เอ้ย พลเอกรังสีเนี่ย เขาเป็นผอ.ช่องห้าเดิมนะครับ ถึงคนรู้จักเยอะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเคผมไม่รู้ผมไม่รู้
ครับเป็นผอ. ช่องห้าอยู่ยาวเลยครับ ยาวมาก แล้วก็เขาก็
อ่า
character กล้าได้กล้าเสียใส่แหลกลานเลย ก็เข้าใจว่าถูกใจคน
เออเออก็ได้ถามมาเหมือนกันเพราะมีลูกน้องผมในออฟฟิศเขารู้จักเขาบอกเขาดูเคยดูเคยดู
ครับ
รายการของแก
ครับ
นะครับแต่ผมผมไม่ไม่เคยดูก็โอเคอะเดี๋ยวถือว่าคะแนน ดีใช้ได้ทีเดียว
ครับ
ครับก็น่าสนใจดีเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ครับ โอ้เป็นผอ.ช่องห้าอยู่นานนะ อยู่นาน
โอ้
ก็ก็เลยก็คนดัง
หลายปียุคยุคไหนครับยุคไหนนานไหม
ครับ
รุ่นรุ่นรุ่นไล่ๆกันน่าจะรุ่นหลังท่านบรรณวิทย์เยอะแล้ว
โอ้ยหลังเยอะครับ คนที่เป็นผอ.ช่องห้าได้เนี่ย ก็ต้องแสดงว่ากับผบ.ทบ.เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยอะ
ผมได้ไปกันมากเลย
เออ ฮะ ก็เลยมา มาดังตรงนี้ครับ เอ่อ อาจารย์ครับ แล้วอาจารย์จะทำโพลว่าจะมีการเลือกตั้งหรือเปล่าไหมครับ
ไม่ทำครับไม่ทำช่วงนี้ทำทำทำคะแนนนิยมอย่างเดียวเลยกระแสอย่างเดียวเลยกระแสแต่ละภาคไล่ไปทีละภาคเลยครับเพราะว่ามันมันใกล้เลือกตั้งแล้วครับท่านบรรณวิทย์พอ
เอากระแสอย่างเดียวนะครับ ครับครับ
พอเสร็จจาก ทุกภาคแล้วนะเดี๋ยว ถ้ายังไม่ยุบสภาผมก็ไปต่อรายจังหวัดไปจังหวัดใหญ่ๆเนาะ
ครับ ครับ
สงขลาเชียงใหม่ขอนแก่นโคราชสมุทรปราการชลบุรีอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ
อืม อืม